สวัสดีครับ Go2graphy นะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ถ่ายภาพนะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะติดตัวไปถ่ายรูป ไม่ใช่ติดตัวไปถ่ายรูปสิ ติดตัวเวลาเราไปเที่ยวนะแต่เราจะเอาไว้ที่ห้อง <laughs> เราจะไม่แบกไปด้วย หรือใครจะแบกไปก็ได้แหละ แต่เราคงไม่แบกไปนะ อ่ะ อันนี้คือหูฟัง หูฟัง ลำโพงไร้สาย Sony LinkBuds Speaker นะ ก็เป็นน่าจะรุ่นล่าสุด ล่าสุดไหม ไม่นะ เท่าที่เห็น ไม่ใช่ล่าสุด แต่เป็นรุ่นล่าสุดของซีรีส์นี้นะ ซีรีส์ LinkBuds แต่ก่อนมันจะเป็นมันจะเจอแต่หูฟังนะ แต่ว่าอันนี้มาเป็นลำโพงแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกล่องจริงๆ กล่องเนี่ยแกะแล้วก็ใช้นานแล้วนะแต่เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันมีอะไรในกล่องบ้าง กล่องมันดีไซน์ออกมาค่อนข้างรักโลกเลยนะ นี่ก็เป็นกระดาษ นี่ก็เป็นกระดาษนะ สกรีน เอาไม่ให้สกรีนเนี่ยแบบปั๊มกดลงไปอ่ะคำว่า LinkBuds นะเราก็เอาออกมาปึ๊บ ไม่มีลำโพงเพราะเราแกะไปแล้วลำโพงอยู่นี่ชิงนะขึ้นไฟแดงอยู่เพราะว่ายังไม่ได้เปิดเครื่องข้างในจริงๆมันจะมาอย่างนี้นะ มันจะมากับไอ้ตัวนี้ มันจะวางอย่างนี้ อยู่ข้างในอย่างนี้ นอนแอ่งแมงอยู่ นอนแอ่งแมงอยู่อย่างนี้ แต่ว่ามันจะมีพลาสติกหุ้มมาอยู่นะ เป็นพลาสติกอย่างเดียวในกล่องเลยไหม ก็เกือบจะใช่ฮะ มีตัวลำโพง มีแท่น ไอสายนี้ไม่เกี่ยว นี่สายของเราเอง เขามีสายแถมมาให้เหมือนกัน สายมาอย่างยาวอย่างดี แต่เราไม่ได้ต้องการ เราสถานการณ์ layout ในการวางที่บ้านเรามันไม่ต้องการสายยาว เราก็เลยเอาสายเก่าที่มีมาใช้ก่อนนะอ่ะ เรื่องของกล่องภายในกล่องก็มีประมาณนี้ มาดูพระเอกของเราดีกว่านะก็คือเจ้าตัวลำโพง LinkBuds Speaker นะเปิดเครื่อง ซึ่งเราก็แพรของเราอุปกรณ์ของเราไว้ละ 2 ตัว มาดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนละกันนะภายใน เอ้ยไม่ใช่ภายใน ภายนอกเดี๋ยวก็จะมีส่วนที่เป็นตัวควบคุมหลักๆอยู่ด้านบนนะเราใช้ก็จะวางอย่างนี้หรือจะวางบนด็อกนี้ก็ได้นะหรือจะวางนี้ก็ได้วางได้ทุกมุมนะ เพราะว่าลักษณะการชาร์จมันเป็นหน้าสัมผัสวงกลมแล้วก็วางได้ทุกมุมเลยนะอ่ะข้างบนมีไฟแสดงสถานะนะ ลดเสียงเพิ่มเสียง Play Pause แล้วก็รับสายวางสาย อันนี้ปุ่ม Quick จำชื่อ Technical Term ของมันไม่ได้ Quick Play Quick Access อะไรของมันเนี่ยแหละนะ ซึ่งเราสามารถที่จะอยู่ดีลำโพงวางอยู่ใช่ไหมกดปุ่มนี้ปึ้งมันก็เปิดเล่นเพลงจากแอปที่มันรองรับได้เลย ซึ่งไม่มีแอปที่เราฟังเพลงแล้วมันรองรับเลย <laughs> ก็เลยไม่ได้ใช้นะ รอบตัวเนี่ยก็จะมีตัวห่วงที่คอยห่วงใยเรา มีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ แล้วก็จุกยางช่อง USB Type C ซึ่งแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ เพราะว่าเราจะชาร์จผ่านแท่นชาร์จแทนนะ แล้วด้านล่างก็จะเป็นปุ่มเช็คแบตเตอรี่นะ กดดู
Battery care mode. Fully charged. Battery about 90%.
ได้ยินไหมแล้วก็ปุ่มสำหรับกด pair บลูทูธอยู่ตรงนี้นะก็ข้างล่างก็ไม่มีอะไรประมาณนี้ หลักๆก็ใช้ประมาณนี้ นี่วางไว้สวยงามดูมุมนี้ซึ่งก็จะวางอย่างเงี้ยนะแผ่นแท่นชาร์จก็จะหน้าตาประมาณนี้ เป็นเหมือนกับลายหินอ่อน แต่มันเป็นพลาสติกนะไม่ใช่หินอ่อนนะโอเค อันนี้หลักๆเรามาดูสเปคของมันนะ น้ำหนักเนี่ย 520 กรัมนะ แต่ถ้ารวมกับแท่นชาร์จ ก็จะเป็นประมาณ 590 กรัมนะแบตเตอรี่บลูทูธเวอร์ชัน 5.2 นะ ไม่รองรับ LDAC <laughs> ก็ไม่เป็นไร มันลำโพงตัวเล็ก ก็ไม่มี LDAC ก็พอจะรับได้ แต่ด้วยราคาให้ LDAC มาก็ดีเหมือนกันนะ คือ codec ที่รองรับก็คือ SBC แล้วก็ AAC เท่านั้นไม่รองรับ LDAC นะย้ำอีกคำย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่รองรับ LDAC จ้ะนะตัวเครื่องนะมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นที่ IPX4 นะก็ตัว X อันนี้ก็คือไม่มีเกรดอะไรเลย X ตัวแรกมันจะเป็นเกี่ยวกับฝุ่น พอเป็น X ปุ๊บก็คือไม่กันฝุ่น ตัวที่ 4 ถ้าไปเปิดตาราง IP rating ดู level 4 เนี่ยก็คือกันของเหลวตัวเลขตัวสุดท้ายนะกันของเหลว level 4 ก็คือกันละอองน้ำได้จากทุกทิศทุกทาง นะเพราะฉะนั้น จะเอาไปเข้าห้องน้ำเปิดฟังเพลงล้างจานฟังเพลง แล้วโดนน้ำกระเซ็นได้ ไม่มีปัญหาอะไร นะแต่ถ้าไป จุ่มน้ำเลยเนี่ยก็ไม่ควรถึงแม้มันจะมีบางรีวิวเวอร์ของต่างประเทศเขาเอาไปจุ่มน้ำเลยไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็โชคดีไปแต่ว่า เอาตามที่เขาเคลมไว้ประมาณนี้พอ นะ แบตเตอรี่สูงสุด 25 ชั่วโมงเมื่อท่านเปิดที่ volume ความดังที่ 50% ถ้าเปิด max สุดเนี่ยมันจะได้ประมาณ 6 ชั่วโมง นะซึ่งมันเป็นลำโพงที่ อาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดดังมากเพราะ position ของมันไม่ใช่ลำโพงที่จะ เอาไว้เปิดให้มันลั่นบ้าน นะเอาไว้เปิดคลอฟังเพลงเบาๆบนโต๊ะทำงานเนี่ยอันเนี้ย โอเค ทีนี้ มาดู key function ของมันมั่ง สำหรับใครที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่อง โทนเสียงของมันเนี่ยอันนี้เราขอแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มในแบบของเราก็คือกลุ่มที่มีลำโพงโซนี่ หรือใครที่ใช้ชอบ ลำโพงโซนี่ กับ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ไม่ได้ใช้ลำโพงโซนี่นะเรามาดู ฟังความเห็น การอธิบายของกลุ่มคนที่ใช้ลำโพงโซนี่ก่อนละกันนะ โทนเสียงของรุ่นนี้จะมีความใกล้เคียง กับลำโพงโซนี่ ซีรีส์ X เมื่อหลายปีก่อนนะซึ่ง ก็ ปัจจุบันจนถึง นับถอยหลังไป น่าจะเกือบ 10 ปีแล้วที่ Sony ไม่ได้ออกลำโพงซีรีส์ที่เป็น High Performance ออกมาเลยที่เป็นพวกตระกูล X Series ออกมาเลยนะจะมีแต่พวก ไอ เบสบึ้มบึ้มบ้านบึ้มทั้งนั้นเลยนะซึ่งส่วนตัวเราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก มันเยอะไปนะ โอเคกลับมาเข้าเรื่องของเราไอ้ตัวนี้ ให้โทนเสียง ใกล้เคียงคล้ายไม่ใช่ใกล้เคียงว่า แนวเสียงไปทางโซน X Series ของ Sony มาในอดีตนะ โอเคแต่ว่ามาในขนาดเล็กกระทัดรัด นะ ซึ่งแต่ก่อนในลำโพง X Series ของ Sony เนี่ยจะมีตัว ใหญ่ ประมาณนี้ <laughs> ไงดีวะ ประมาณเนี้ยมองจากนิ้วนะฟูบก็ค่อนข้างใหญ่นะ X5 หรือ X55 จำเลขไม่ได้แต่มันจะมี X1 ที่เป็นลำโพงลูกเกลี้ยงคล้ายๆกับ กลมๆมันนั้นจะนับเป็น X Series ด้วยดีหรือเปล่า มันก็พูดยากมันเล็กกว่านี้นะนั่นมันประมาณนี้เองเนี่ย มันประมาณนี้เนี่ยกลมๆลูกเท่ากำมือเสียงก็โอเคแหละตามไซส์ของมัน นะ สำหรับ คำนิยามของเสียงของกลุ่มคนใช้ Sony คุ้นเคยกับเสียง Sony มา ก็จะประมาณนี้ นะ สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ลำโพง Sony หรือไม่เคยฟังลำโพง Sony X Series มาก่อนเนี่ยนะ ลำโพงLinkBuds Speaker เนี่ยเป็นลำโพงที่ให้โทนเสียงไปทาง สว่างใสเคลียร์นะเสียงร้องเด่นนะเบส มีบ้างให้จับต้องได้นะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่ามันก็ตัวแค่นี้มันจะมี tweeter ตรงนี้แล้วก็มีซับวูฟเฟอร์ตรงนี้แล้วก็มี Passive Radiator ตรงนี้คอยช่วยให้เบสมัน มี ความ ลึกมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะ แต่ตัวมันก็เท่านี้ก็อย่าไปคาดหวังกับ คุณภาพเสียงให้มันสูงส่งมากเพียงแต่ราคามันทำให้เราคาดหวังไง นะแต่ด้วยขนาดของมันอ่ะเราก็ ต้องรู้นะว่าลำโพงเล็กอาจจะให้เสียงมันเท่าตัวใหญ่ มันก็อาจจะฝืนกฎฟิสิกส์ไปหน่อยนึงนะแต่ว่า แนวเสียงไปทางใสสว่างเคลียร์ เบสมีให้จับต้องได้เสียงร้องเด่นนะ รายละเอียดเสียง ชัดเจน ดี นะ แล้วก็ เมื่อพิจารณาความเล็กของมันเนี่ยมันไม่ได้ดังมาก เสียงมันไม่ได้ดังมากนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าแนวเสียงเนี่ยถ้าเกิด คนที่ไม่เคยฟัง Sony มาในช่วง 10 ปีเนี่ยเพราะมันไม่มี X Series ออกมาแล้วไปฟังพวกตระกูลเบสบึ้มพวก Out Sony Out ULT Sony ULT เนี่ยไอ้พวกเนี่ยอย่างเงี้ย ไอ้พวกตระกูลเบสบึ้มอย่างเงี้ย เสียงมันคนละแนวเลยนะ แต่ว่า คนละแนวไงเดี๋ยวไว้ ช่วงหน้า <laughs> เพราะว่าจุดประสงค์ของ2ลำโพง2ซีรีส์นี่มันก็คนละซีรีส์กันนะมันไม่เหมือนกัน นะ ถ้าท่านไม่ชอบรุ่นเบสบึ้มอาจจะชอบตัวนี้ก็ได้นะก็ต้อง ลองไปหาฟังดู นะ อ้อ ด้านบนเนี่ยถ้าเอาไฟส่องพอดีไม่มี มองไม่เห็น กล้องน่าจะถ่ายไม่ติด จะมีไมค์ คุยโทรศัพท์ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ตั้งลำโพงไว้ประมาณนี้แล้วก็วาง iPad นั่งทำงาน หรือเอาห่างหน่อยก็ได้แต่ถ้าห่างหน่อยมันจะไม่เห็นในกล้องไง สมมุติว่ามันวางห่างประมาณ1ช่วงแขนแล้วกัน มี iPad นะจินตนาการเอาแล้วนี้มี iPad วางนะ แล้วก็เปิดเพลงทำงานคอบนโต๊ะนะปึ้ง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 คนโทรมาก็คุยกับลำโพงนี่ไปได้เลยนะเสียงเป็นยังไง เสียงเป็นอย่างนี้
ดูว่าเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะลองเคาะดูนะแล้วดูกราฟเสียงแล้วนะ แต่ไมค์อยู่ตรงนี้นะถ้าเคาะตรงไมค์เดี๋ยวมันจะหนวกหูไปดูดิมันดังไหม เห็นไหมกราฟเสียงนะ ถ้าใกล้หน่อย โอเคนะอันนี้เป็นเสียงจากไมค์บนลำโพง Sony LinkBuds Speaker เสียงที่ได้เป็นประมาณนี้วางห่างไปอีกหน่อยเสียงเป็นยังไงบ้าง อันนี้สุดไปให้สุดเลย ประมาณนี้เสียงเป็นยังไงบ้าง เป็นเสียงจาก ไมค์บนลำโพง Sony LinkBuds Speaker เสียงพูด เป็นอย่างนี้เป็นยังไงบ้างพิจารณากันเอาเอง
อีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจที่เราก็ใช้อยู่ ก็คือตัว Auto Switch Function ซึ่งมันจะใช้กับ หูฟังที่รองรับด้วยนะ ซึ่งหูฟังที่รองรับก็จะมีรุ่นประมาณนี้ ฟังก์ชัน Auto Switch เนี่ย เราประมาณว่าเราใส่หูฟัง ฟังเพลงอยู่ ตอนนี้ หูฟังใส่หูฟังอยู่ ฟังเพลงอยู่ในกับหูฟังเดินกลับถึงบ้าน เราก็จะเก็บหูฟังลงตลับ เพลงมันจะมาเล่นต่อที่ลำโพงนะขยับลำโพงมาหน่อย ปึ๊บ อันนี้เพลงเล่นอยู่นะพอถอดหูฟังออกปึ๊บ มันดีเทคได้ว่าหูฟังออกมันก็จะหยุด เก็บเข้าตลับเดี๋ยวมันควรจะต้องเล่นต่อที่นี่ ต่อไหม มาเลยนะ ประมาณนี้นี่คือฟังก์ชัน นี่คือฟังก์ชัน Auto Switch ของเจ้า Sony LinkBuds Speaker ตัวนี้กับหูฟังที่รองรับนะก็คือ ทำให้เราฟังเพลงได้ต่อเนื่อง นะ ก็ไม่ถึงกับต่อเนื่องเห็นว่ามันก็มีจังหวะ time delay ของมันอยู่นะแต่ว่า โอเคทำให้เราขี้เกียจได้มากขึ้นประมาณนี้แล้วกัน ส่วนอีปุ่ม Quick Access เนี่ยมันแหมมัน ดูในนี้แล้วกันนะ Quick Access เราควรจะมาที่ Device Setting เปล่าวะ System เนี่ยตัว Quick Access มันให้มาตั้งค่านี้ทำให้เราเลือกได้ว่าเราจะ ให้กด 1 ครั้งกด 2 ครั้งเนี่ยเปิดแอปอะไรซึ่งแอปที่มันใช้ได้เนี่ยเราไม่ได้ใช้ไงมันจะมีอะไรเนี่ย Endel กับ Spotify ซึ่งเราไม่ได้ฟัง 2 อันนี้ <laughs> เราก็เลยไม่ได้ใช้ แล้วก็จะมีตัวฟังก์ชัน Auto Play ก็คือใครที่มี ลักษณะ การดำเนินชีวิตแบบรูทีนนะตื่นเวลา 8 โมงนอนเวลา 2 ทุ่มเนี่ยมันก็จะสามารถ ตั้งเวลาได้ว่าพอตื่นนอน 8 โมง ก็ให้เพลงมันเล่นเลย พอจะนอน 2 ทุ่มก็ให้เพลงมันปิด อะไรอย่างเงี้ยมันจะ ตั้งค่าได้แต่เราไม่ได้ใช้ <laughs> เพราะเราไม่ได้รูทีนขนาดนั้น มาเปรียบเทียบกับ 2 ตัวนี้บ้าง ระหว่าง Sony ULT จึงอ่าน out นะ Sony Outfield 1 กับ Sony LinkBuds Speaker เนี่ย โดยสเปคเนี่ย เบื้องต้นนะ ไอ้นี่ Maximum ฟังได้นาน 25 ชั่วโมง ที่ความดัง volume ครึ่งหนึ่ง ไอ้นี่ได้ 12 ชั่วโมงนะน้ำหนักแน่นอนอีนี่เบากว่าที่ 520 กรัม กับอีนี่ 650 กรัมนะอีนี่ IPX4 ไอ้นี่เหนือกว่านะเพราะมีความบึกบึนมากกว่า ไอ้นี่ IP67 6 ก็คือป้องกันฝุ่นได้ในระดับ maximum ของฝุ่นทั่วๆไปนะแล้วก็ 7 ป้องกันน้ำได้ลึก 1 เมตรนาน 30 นาทีเขาว่าป้องกันน้ำ1เมตรเนี่ยก็คือน้ำลึก 1 เมตรนะตัวที่มันจุ่มลงไปเฉยๆนะไม่มีการแกว่งนะเพราะถ้ามีการแกว่งด้วยปุ๊บเนี่ยแรงดันที่กระทำต่อพื้นที่ผิวเนี่ยมันจะไม่ได้เท่ากับอยู่เฉยๆแล้วก็จมลง 1 เมตรแล้วนะนี่ต้องเข้าใจนะมันจะอีกเกรดอีกเลเวลหนึ่งของเรท IP นะด้วยพื้นฐานของมันเนี่ยไอเนี่ย driver มันใหญ่กว่าอีนี่เสียงดังกว่าไอนี่เสียงค่อยกว่าแน่นอนตามขนาดลำโพงนะซึ่งดังต่างกันพอสมควร แนวเสียงก็คนละแนวเลยอีนี่เน้นใสเคลียร์เน้นเสียงร้องเบสมีบ้างให้จับต้องได้เบสไปทางลึกนะแล้วก็เสียงร้องเด่นส่วนอีนี่เสียงหนาเลยหนาปึกเลยแล้วเบสบุ้มบั้มบุ้มบั้มเลยถ้าปิด ULT ปิดปุ่ม out ได้ไปนะเสียงก็คือแบบอีหยังวะตั้งแต่ซื้อมาก็ไม่เคยปิดไอ้เจ้าตัว out นี่เลยนะเปิดให้เป็นโทนเสียง out อย่างเงี้ยตลอดนะเดี๋ยวจะลองเปิดให้ฟังว่าเสียงคร่าวๆมันเนี่ยเป็นยังไง
君と同じ未来をずっと一緒に見ていたい。同じ星を同じ場所で見つめていよう。君と同じ未来をずっと一緒に見ていたい。同じ星を同じ場所で見つめて。
เสียงก็ให้เห็นถึงความต่างเฉยๆนะมันจะอาจจะไม่ได้มันคงไม่ใช่เสียงที่เราจะได้ยินจริงๆเพราะเสียงที่เราอัดมันก็เป็นแค่อัดจากไมค์ธรรมดาธรรมดาแล้วส่งต่อไปยังหูฟังหรือลำโพงที่ท่านฟังอีกมันก็ไม่ใช่เสียงของลำโพงมันจริงๆแล้วแต่ให้เห็นว่ามันต่างกันนะเพราะฉะนั้นส่วนต่างไงเอาจริงๆเนี่ยถ้ามีโอกาสนะก็อยากให้ไปลองฟังดูนะเราจะรู้มันต่างแล้วต่างในแง่ไหนต่างยังไงคุ้มค่าตัวไหมไอ้นี่เปิด จำราคาเปิดตัวไม่ได้ 4,900 มั้งนี่ 6,900 แต่หาซื้อไอ้เนี่ยได้นะ ได้สัก 3,000 นิดๆไอ้นี่ตอนนี้ซื้อได้ประมาณสัก 6,000 นิดๆต่างกันเกือบ 3,000 เลยนะ แต่ว่ามันคุ้มค่าที่เราจะซื้อไอ้ตัวนี้เพื่อ เอ๊ะบอกกันนะ ไม่ได้ยืมมานะ ซื้อเองทั้งนั้นเลยนะ อย่าหาว่า เอ้ย มาอวยให้ซื้อ LinkBuds Speaker หรือเปล่า เสียตังค์ซื้อเองนะ โดนเองกับร้านเลยแหละ ซื้อที่ร้านด้วยไม่ได้ซื้อกับพวกแอปออนไลน์ สรุป เจ้า Sony LinkBuds Speaker เนี่ยเหมาะกับใครนะก็จะเหมาะกับคนที่นิยมใช้งานในบ้านเป็นหลักนะวางบนโต๊ะทำงานนะมีข้อดีที่มันมีแท่นชาร์จเนี่ยแล้วก็วางชาร์จไว้แม่งทั้งวันเลยนะแล้วก็เปิด standby ไว้ตลอดเลยนะแล้วถามว่าแบตไม่เสื่อมเหรอนี่มันมีฟังก์ชันที่เรียกว่า battery care เนี่ยซึ่งมันจะซูมดูเห็นหน้าตัวเอง ซึ่งมันจะทำให้เราชาร์จไงมันจะให้เราชาร์จเต็มไว้ที่ 90% นะเพราะนั้นมันก็จะช่วยถนอมแบตเราไม่ให้มันถึง cycle 100% ตลอดอย่างเงี้ยนะมันนั้นก็หมดกังวลไปได้ระดับหนึ่งนะแล้วก็มีฟังก์ชัน Auto Switch นะทำให้เวลาเราฟังเพลงกับหูฟังที่รองรับเนี่ยมัน smooth ขึ้นซึ่งจริงๆมันจะมี gap รอให้มันดังอยู่ระยะหนึ่งเหมือนกันนะมันก็ไม่ได้ smooth ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าโอเคแหละมันก็ทำให้เราสะดวกขึ้น ใช้งาน hands-free ได้เสียงคุยชัดโอเครู้เรื่องอยู่นะเราคงไม่แบกไอ้นี่ออกไปคุยข้างนอกอยู่แล้วมันไม่เหมาะเลยนะแนวเสียงเป็นการฟังแบบสบายๆนะเสียงใสเคลียร์ไม่ได้มีเบสตุ้มต้ามอะไรมากมายแต่มีให้จับต้องได้นะเสียงความดังของเสียงก็ไม่ได้ดังระเบิดระเบ้อเท่ากับพวกตระกูลเอาของ Sony นะแล้วก็มีความใกล้เคียงกับSony X Series ในสมัยก่อนนะข้อสังเกตเดียวที่ทำให้เป็นปัญหาหลักที่ทำให้คนไม่ได้สนใจเจ้าตัวนี้ก็คือราคา ตัวแค่นี้ 6,900 6,990 ด้วย 7,000 ทอน 10 บาทอะนะราคาค่อนข้างสูง แต่ถ้ามองจากความเป็นลำโพงตัวเล็กแค่นี้มันให้เสียงที่ดีเกินตัวนะแต่ด้วยความที่มันเล็กอะต่อให้มันจะดีเกินตัวยังไงเนี่ยด้วยความเป็นลำโพงเล็กอะมันก็ได้แค่นั้นนะความสามารถมันได้แค่นั้นมันสู้ลำโพงตัวใหญ่แล้วทำให้มันดีกว่าไม่ได้ซึ่งราคาเกือบ 7,000 บาทในตลาดก็มีคู่แข่งเยอะพอสมควรที่ให้เสียงที่ดังกว่าให้โทนเสียงที่ จะบอกดีกว่าก็ไม่เชิงมันก็จะอีกแนวหนึ่ง ก็แล้วแต่ว่าเราชอบแนวของยี่ห้อนั้นไหมแต่ถ้าเรื่องความดังเนี่ยไอตัวนี้มันสู้ ค่ายอื่นในราคา เดียวกันไม่ได้ รวมทั้งก็สู้ความดังของไอ้นี่ไม่ได้แน่นอนแต่ไอ้นี่มันเน้น ปาร์ตี้อะลำโพง outdoor ปาร์ตี้บ้านบึ้มอะ มันก็จะคนละ feeling กับที่เราอยากได้ไง นะ ก็ คงพอจะเป็นข้อมูลใช้ในการประกอบการ ตัดสินใจเบื้องต้นได้แต่ก็อยากให้ไปลองเสียงก่อนว่าชอบไหมนะเพราะราคาก็ค่อนข้างสูง นะ แต่ว่า คือเราฟังแล้วเราชอบอ่ะพอชอบแล้วราคา ก็หนักใจอยู่ นะ <laughs> แต่ว่าก็ฟังแล้วชอบอ่ะแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะ ขายเจ้าตัวนี้ออกไป นะแล้วก็เก็บแค่ตัวLinkBuds Speaker แล้วก็มี X Series รุ่น X88 ที่ยังใช้อยู่เกือบ10 ปีแล้วนะก็จะเก็บ ลำโพง wireless แค่2ตัวนี้พอแล้วสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรา นะอันนี้ก็อาจจะเอาไปแบบ ไปเที่ยวข้างนอกบ้านแล้วนอนห้องดีๆก็อาจจะแบกไปด้วยนะแต่ถามว่าเคยแบกไปไหม ก็เคยแบกไปนะแต่ไม่รุ่นนี้นะรุ่นที่แต่ก่อนเป็นลำโพงลูกเกลี้ยงอ่ะ นั้นแบกไปญี่ปุ่นเลยนะเพราะว่าไปญี่ปุ่นคนเดียวครั้งแรกที่ไปญี่ปุ่นก็ไปคนเดียวแล้วนอนคนเดียวก็ เพราะนั่นเราจะต้องทำให้ห้องมันไม่เงียบไงก็เลยยอมแบกลำโพงตัวเล็กๆมันก็ไม่ได้ใหญ่แล้วประมาณ1กำปั้นแล้วเนี่ย ไปสร้างบรรยากาศให้มันไม่วิเวกวังเวงวิเวกโบงนะ ก็ เป็น ความคิดเห็น ของ Sony LinkBuds Speaker ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็อยากให้ไปลองดูว่าชอบไหมนะแต่ส่วนตัวก็โอเคเลยนะเรามีโอกาสได้ใช้งานฟังก์ชันมัน แล้วก็ โอเคกับโทนเสียงที่ได้ของมัน นะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ